กินวันนี้ก็เว้นเนี่ยหมดไม่ต้องเอาวานเนี่ยสองวัน
เหรอมันเห็นผลไหมล่ะกินแบบนี้นะเห็นผลไหมเนี่ย
เออจ้ะ ก็ก็มันไม่ไม่คันไม่อะไรแล้วไง
เหรอ
มันก็ตัวเออแต่ยังต้องกินไปเถอะเดี๋ยวมันจะไอ้นี่มันจะได้หายไป
อืมอืมโอ้ต้องกินเช้าสองเย็นสองกินวันละเม็ดมันเห็นผลช้านะครับผม
เออนั่นแหละแต่เห็น
อืมแต่ไม่คันตาแล้วเนาะ
มีแต่คนเขาบอก ไม่ใครไม่คันแล้ว
เออประมาณสักสิบสิบโมงครึ่งเนาะสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวผมไปเนาะ
มันก็ยังดีนะป้า มามาเลยนะมาได้แล้วฝนจะตกไหมเนี่ยเขาบอกว่าฝน
ครับ ป้าแต๋ว
เขาบอกฝนตกก็จะมาไม่ได้แต่มันไม่มียากินนะป้าลองโทรดูไง
ได้ครับผมไปได้เราแค่นี้เองไม่ยากหรอกผมไปไปส่งเลยวันเนี้ย
ลองโทรดูสิ แต่ป้าคนนี้ป้าจะทำกับข้าวให้หนูกินด้วยแล้วก็
โอ้ขอบพระคุณมากครับ
มี เออเอายาไอ้นั่นน้ำมันมาสองขวดนะ
อ่าอ่าได้ครับผมขอบคุณนะครับป้า
น้ำมันเขียวๆสองขวดจ้ะ
ป้าแต๋ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ แล้วมาฟังไอ้นี่เลยนะแหมเปิดให้ป้าฟังคืนวันมันมันป้าป้ายังฟังตื่นกลับไปแล้วตื่นมานั่งฟังเออเปิดเปิดฟังเพลงเพราะจังเลยเนี่ยเพราะเพราะทั้งนั้น
เหรอ อ่า ครับ
แค่นี้แล้วนะพรุ่งนี้มาสิบโมงใช่ไหม
ครับผมครับ
จ้ะจ้ะจ้ะแค่นี้จะนอนแล้วเดี๋ยวตกสิบจะมาฟังใหม่จ้ะ
อ่าโอเคนะครับสวัสดีครับ ครับ